คืนที่เงียบที่สุด ฉันอยู่คนเดียวในบ้าน บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง และเสียงนาฬิกาเดินเบาๆ คืนนั้น ฉันนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่น ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งฉันได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนคนเดินอยู่บนพื้นไม้ ฉันหยุดฟัง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเดินเข้ามาใกล้ แต่ฉันอยู่คนเดียวในบ้าน ฉันพยายามบอกตัวเองว่า อาจเป็นเสียงบ้านที่เก่า หรือเสียงลมพัด แต่เสียงนั้นกลับดังชัดเจนขึ้น เหมือนมีใครบางคนอยู่ในบ้าน ฉันลุกขึ้นเดินไปดู แต่ไม่พบอะไร ทุกอย่างยังคงเงียบ ฉันกลับมานั่งที่เดิม แต่คราวนี้ ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ ฉันหันไปมองรอบๆ แต่ไม่เห็นอะไร จนกระทั่งฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ใกล้ๆหู "เธอไม่ได้อยู่คนเดียว" ฉันขนลุกไปทั้งตัว รีบวิ่งขึ้นห้องนอน ล็อกประตู และพยายามทำใจให้สงบ แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ เหมือนมันอยู่ข้างนอกประตู คืนนั้น ฉันไม่ได้นอนเลย และตั้งแต่นั้นมา ฉันก็ไม่เคยอยู่คนเดียวในบ้านอีกเลย